นะครับก็พบกับครูนะครับใน คลิปที่ 4 นะครับนักเรียน ทีนี้นะครับ คำถามท้ายหน่วยนะครับ นักเรียนก็ลอกลงในสมุดนะครับแล้วก็ทำลงในสมุดนะครับ อันนี้คำถามนะครับ จากหน่วยที่ 2 เรื่อง เครื่องดนตรีไทยและก็เครื่องดนตรีสากลนะครับแต่วันนี้เราจะเรียนใน แผนการจัดการเรียนรู้นะครับที่ 3 ก็คือประเภทเครื่องดนตรีไทยนะครับเมื่อกี้ก็ นักเรียนก็ดูคลิปวิดีโอแล้วก็คลิปการสอนของครูมาแล้ว3คลิปนะครับ ทีนี้คลิปที่ 4 นะครับก็จะเป็นการตอบคำถามนะคำถามมีอยู่ 5 ข้อนะครับ ข้อที่ 1 ถามว่า เครื่องดนตรีพื้นบ้านของไทยแต่ละภาคมีความสำคัญอย่างไร นักเรียนตอบมานะครับเขียนคำตอบมาด้านล่างว่า เครื่องดนตรีพื้นบ้านของไทยแต่ละภาคมีความสำคัญอย่างไรนะครับตอบอธิบายมานะครับ ข้อที่ 2 เครื่องดนตรีไทย ข้อที่ 2 เครื่องดนตรีใดบ้างที่มีบทบาทหน้าที่คล้ายกัน นะครับ โจทย์ถามว่า เครื่องดนตรีใดบ้างที่มีบทบาทหน้าที่คล้ายกัน นักเรียนก็อาจจะเอาดนตรีนะครับมาเปรียบเทียบกันนะไม่ว่าจะเป็น อาจจะเอาดนตรีภาคเหนือ หรือว่ามา ดนตรีภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางนะครับ ภาคอีสานนะเอามาเปรียบเทียบกันนะอย่างเช่น ดนตรีภาคเหนือ อะไรเป็นเรื่อง อะไรที่บรรเลง อย่างเช่นดนตรียกตัวอย่างสักตัวอย่างหนึ่งนะครับอย่างเช่น ซึงนะครับ บรรเลงด้วยวิธีการดีดนะครับ อาจจะมี เอาดนตรีพื้นบ้านทางภาคอีสานมาเปรียบเทียบก็ได้นะครับ บทบาทหน้าที่ซึง ลักษณะการเล่นก็คือการดีดนะครับมีบทบาทคล้ายคลึงกับ พิณทางภาคอีสานนะครับ เพราะว่าพิณก็คือบรรเลงด้วยการดีดนะครับ นี่คือการเปรียบเทียบนะครับดนตรีในแต่ละภาคนะ ต่อไปข้อที่3นะครับ เพราะเหตุใดในอดีตจึงต้องใช้กลองสะบัดชัยตีบอกสัญญาณนี่ครับจุดข้อที่3นะนี่ก็ตอบมานะครับ ข้อที่4เครื่องดนตรีพื้นบ้านสะท้อนให้เห็นถึงสิ่งใด นะครับบอก ให้นักเรียนตอบมาว่าดนตรีพื้นบ้านนี่นะครับสะท้อนให้เห็นถึงสิ่งใดนะครับ ข้อที่5การอนุรักษ์ดนตรีพื้นบ้านมีแนวทางอย่างไรบ้างนะครับให้นักเรียนลองตอบดูสิครับว่าทำอย่างไรที่เราจะ ช่วยกันอนุรักษ์ดนตรีพื้นบ้านนะครับ ให้ตอบแนวทางมาว่า จะมีวิธีไหนที่ สามารถที่จะอนุรักษ์ดนตรีพื้นบ้านไว้ได้บ้างนะครับ ลองดูนะครับตอบมานะ ทำลงในสมุดนะครับ แล้วถ้าเสร็จแล้วก็ ส่ง ลงในกลุ่มไลน์วิจารณ์ดนตรีนะครับอย่าลืม ถ่ายภาพนะครับตอนที่เราทำงานแล้วก็ผลงานเราด้วยนะครับ สร้างอัลบั้มไว้นะครับ อาจจะสร้างอัลบั้มเองไว้ได้เลยนะครับ อัลบั้มหนึ่งก็มีสัก2รูปนะครับรูปที่เราทำงานแล้วก็รูปผลงานนะครับ วันนี้ครูก็ขอไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ